รวยแล้วทำไมยังไม่มีความสุข สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อที่น่าคิดมากๆ นะครับ ทำไมบางคนรวยแล้วแต่ยังไม่มีความสุข มีเงิน มีบ้าน มีรถ มีทุกอย่างที่คนอื่นอิจฉา แต่ในใจกลับรู้สึกว่างเปล่า โดดเดี่ยว เหงา หรือไม่พอเสียที ธรรมะของพระพุทธเจ้ามีคำตอบที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากสำหรับคำถามนี้ครับ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ยัง โข โภคา อนุปปพุทธา ปัญญายะ นะ ธัมมวิทูติ อุทธัจจัง อาปัชชติ เมื่อทรัพย์สมบัติเพิ่มขึ้น แต่ปัญญาไม่เพิ่มตาม ใจย่อมหยิ่งทะนงและเป็นทุกข์ สั้นๆ คือ ถ้ามีแต่ทรัพย์ แต่ไม่มีปัญญาในการใช้ทรัพย์อย่างมีธรรมะ ก็เหมือนมีเรือหรูแต่ไม่มีหางเสือ ล่องไปในทะเลแห่งชีวิต แต่ไม่รู้จะไปทางไหน หลายคนมีเงินมาก แต่ยังไม่รู้จักคำว่า พอเพียง แบ่งปัน หรือวางใจ ความสุขจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่มีมากแค่ไหน แต่อยู่ที่พอใจแค่ไหน ถ้ามีเงิน 100 ล้าน แต่ใจยังโลภ ยังกลัว ยังวุ่นวาย เราก็ไม่มีทางเจอความสงบได้เลยครับ ตัวอย่างธรรมะจากชีวิตจริง เคยมีคนรวยคนหนึ่งบอกว่า ผมซื้อทุกอย่างได้ ยกเว้นความสงบในใจ นั่นเพราะเขาซื้อของภายนอกได้ แต่ยังไม่เคยลงทุนกับข้างใน การนั่งสมาธิ สวดมนต์ หรือเพียงแค่รู้จักหยุดสักนิด เพื่อฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ก็อาจจะพบความสุขที่เงินไม่สามารถซื้อได้ครับ เงินไม่ผิด ความรวยไม่ใช่บาป แต่หากเราจะมี ก็ต้องรู้จักพอ หากเราจะใช้ ก็ต้องมีธรรมะเป็นตัวนำ ชีวิตคนเราไม่ใช่แข่งกันรวยที่สุดนะครับ แต่คือเดินทางกลับสู่ใจที่สงบที่สุด ขออวยพรให้ทุกท่านมีทั้งทรัพย์ภายนอกและความสุขภายใน ให้เงินที่หามาได้ช่วยคนอื่น และไม่เป็นทุกข์กับตนเอง หากคลิปนี้ให้แง่คิดดีๆ กับคุณ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อเราจะได้ร่วมกันเผยแพร่ธรรมะดีๆ ให้โลกนี้มีความสงบเย็นมากขึ้นอีกนิด ธรรมะคือของขวัญสำหรับใจ ขอบคุณและสาธุครับ